ในสามก๊กมีการใช้กลศึกจำนวนมากมายในการหลอกล่อศัตรูเพื่อชัยชนะ การต่อสู้ทางสติปัญญาสุดยอดแห่งกุศโลบายในการแสดงศักยภาพของกองทัพ แม่ทัพที่นำทัพในสนามรบ นอกจากจะต้องมีฝีมือในการสู้รบที่สูงส่งแล้ว จะต้องรู้หลักตำราพิชัยสงคราม เสนาธิการที่ปรึกษาทัพจะต้องรอบรู้ในทุกๆด้าน รู้แจ้งในกลศึกต่างๆของศัตรู และรู้ถึงจิตใจของทหารใต้บังคับบัญชา และรู้จักฉกฉวยโอกาสจังหวะสำคัญ ในการโจมตีจึงจะเอาชนะศัตรูได้ ในครั้งนี้ขอยกเหตุการณ์ที่ขงเบ้งปราบกลุ่มกบฏของยงคีจูโพและโกเต็ง เนื่องจากว่าการปราบกบฏในครั้งนี้ขงเบ้งไม่ต้องเสียกำลังทหารเลยแม้แต่นายเดียว แต่ก็สามารถกำจัดผู้กระด้างกระเดื่องทั้ง3ได้อย่างง่ายดาย ในปีคริสตศักราช 225 อาจเป็นปีที่ 3 ในรัชกาลพระเจ้าเลนเต้แห่งอาณาจักรเสฉวน เบ้งเฮกยกทัพเข้าตีอาณาจักรเสฉวนได้เมืองเกียมเหลียง ยงคีเป็นเจ้าเมืองยอมสวามิภักดิ์และตีเมืองโคกุ้น จูโพเป็นเจ้าเมือง และเมืองอุดจุน ซึ่งโกเต็งเป็นเจ้าเมือง ทั้ง3ยอมสวามิภักดิ์ เบ้งเฮกยกทัพเข้าตีเมืองเองเฉียง ซึ่งอ่องค้างเป็นเจ้าเมือง มีลิคีกับกงโจเป็นผู้ช่วย อ่องค้างต่อสู้ป้องกันอย่างสุดความสามารถ ฝ่ายขงเบ้งสมุหานายกเสฉวนทราบข่าวศึก จึงยกทัพไปช่วยเมืองเองเฉียง ขณะนั้นยงคีจูโพและโกเต็งรับอาสาเบ้งเฮกราชาเป็นกองทัพหน้าสู้รบกับขงเบ้ง เมื่อขงเบ้งใกล้ถึงเมืองเองเฉียงแล้วกองทัพกบฏก็เคลื่อนกำลังมาตั้งค่ายอยู่ใกล้กับกองทัพของขงเบ้งและกระจายกำลังออกเป็น3ค่าย โดยที่ยงคีจูโพและโกเต็งก็ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าของแต่ละค่าย และในที่สุดกองกำลังของขงเบ้งและกองกำลังของกบฏก็เปิดฉากสู้รบกัน โดยทางฝ่ายของขงเบ้งส่งขุนพลอุยเอียนไปต่อสู้กับขุนพลของฝ่ายกบฏที่มีชื่อว่างากฟัน การต่อสู้ระหว่างอุยเอียนและงากฟันจบลงด้วยชัยชนะของขุนพลฝ่ายจกก๊กนอกจากนั้นอุยเอียนก็ยังสามารถจับตัวงากฟันเอาไว้เป็นเชลยศึกได้อีกด้วย เมื่อขงเบ้งเห็นว่างากฟันตกเป็นเชลยศึกของตนเช่นนี้แล้ว ก็เกิดความคิดดีๆที่จะสร้างอุบายขึ้นมาทำลายกบฏกลุ่มนี้ งากฟันถูกควบคุมตัวเข้ามาหาขงเบ้ง ขงเบ้งรีบสั่งทหารให้แก้มัดงากฟันทันที นอกจากนั้นยังสั่งให้จัดโต๊ะอาหารเพื่อเลี้ยงดูงากฟันอีกด้วย ในระหว่างที่ขงเบ้งกำลังกินอาหารกับงากฟันนั้น ก็ได้คุยกับงากฟันไปด้วย จึงรู้ว่างากฟันผู้นี้เป็นทหารของโกเต็ง โดยความที่คณะกลุ่มกบฏกลุ่มนี้ประกอบด้วยผู้ก่อการทั้ง3เมือง ขงเบ้งจึงทราบดีว่าจุดอ่อนของคนกลุ่มนี้นั่นก็คือความระแวงซึ่งกันและกัน ซึ่งแม้ว่าความระแวงนี้จะซ่อนอยู่ในส่วนลึกที่สุดของเจ้าเมืองทั้ง3ก็ตาม แต่ขงเบ้งก็มีหน้าที่ที่จะทำให้ความรู้สึกดังกล่าวระเบิดออกมาจากก้นบึ้งหัวใจของบุคคลทั้ง3ดังนั้นแล้ว ขงเบ้งจึงได้เริ่มต้นแผนการแรกของตนทันที ขงเบ้งจึงถามงากฟันว่าเป็นทหารใครใช้มางากฟันจึงบอกว่าข้าพเจ้าเป็นทหารของโกเต็ง ขงเบ้งได้ยินนั้นจึงว่าโกเต็งคนนี้ซื่อตรงนัก เรารู้อยู่ว่าหาเป็นกบฏไม่ เป็นเพราะยงคียุยงโกเตงจึงหลงไปตามลิ้นมันเราจะปล่อยท่านให้ไปหาโกเตงและบอกโกเตงให้มาหาเราจึงจะพ้นโทษงากฟันดีใจยิ่งนักจึงกราบลาคงเบ้งไป ด้วยเล่ห์ลมปากเช่นนี้ของคงเบ้งทำให้งากฟันรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของคงเบ้งและเมื่อขุนพลท่านนี้กลับไปถึงค่ายของตนเองแล้วงากฟันก็สรรเสริญความดีและความมีน้ำใจของคงเบ้งให้โกเตงฟัง ซึ่งเมื่อโกเตงได้ฟังเช่นนี้ก็รู้สึกชื่นชมในน้ำใจของคงเบ้งไปด้วย ดังนั้นแล้วเมื่อยงคีมีโอกาสได้สนทนากับโกเตงและได้ทราบข่าวว่าคงเบ้งได้ปล่อยตัวงากฟันมาเช่นนี้ยงคีก็ทราบในทันทีว่าการกระทำเช่นนี้ของคงเบ้งเป็นอุบายที่จะสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในกลุ่มกบฏของตน ดังนั้นแล้วยงคีจึงได้เตือนโกเตงถึงกลอุบายของคงเบ้งซึ่งแม้ว่าโกเตงจะรับฟังคำเตือนนี้ของสหายกบฏแต่ภายในใจของเขาก็หาได้เชื่อคำเตือนของยงคีทั้งหมดไม่ เมื่อคงเบ้งดำเนินการแผนขั้นแรกไปแล้วในเช้าวันรุ่งขึ้นคงเบ้งก็ส่งขุนพลอุยเอียนคนเดิมมาล้อมท้ารบอยู่หน้าค่ายของฝ่ายกบฏ ซึ่งยงคีก็นำทหารออกไปต่อสู้กับอุยเอียนตามวิสัยของชายชาตินักรบในทันทีแต่ยงคีก็ไม่สามารถต้านทานกำลังของอุยเอียนได้เขาจึงต้องถอยกลับเข้าไปในค่ายแม้ว่ากองทัพของคงเบ้งจะได้รับชัยชนะถึง2ครั้งแล้วก็ตามแต่คงเบ้งก็กลับทำกลอุบายให้ทหารของตนตั้งมั่นอยู่ในค่ายถึง3วันซึ่งคงเบ้งต้องการจะสร้างความประมาทให้เกิดขึ้นกับกองทัพของฝ่ายกบฏ ครั้นพอครบ3วันแล้วคงเบ้งจึงสั่งเตียวเอ็กอองเป่งเป็นปีกซ้ายขวาว่าพรุ่งนี้ท่านจงคุมทหารไปซุ่มอยู่ในป่าทั้งสองข้างทางถ้ายงคีโกเตงยกมาแล้วเร่งลบกระนาบจับทหารทั้งสองเหล่านั้นมาให้ได้แล้วทำการพูดจาอาการให้มันรู้ว่าถ้าเป็นพวกโกเตงถึงจับตัวได้ก็ไม่ฆ่าจงปล่อยไปแต่ถ้าเป็นพวกยงคีถ้าจับตัวได้แล้วก็ให้ฆ่าเสียในที่สุดเตียวเอ็กและอองเป๋งก็สามารถจับทหารของยงคีและโกเตงได้ตามที่ขงเบ้งต้องการต่อจากนั้นขุนพลทั้งสองนายนี้ก็นำตัวบรรดาเฉลยศึกมามอบให้กับขงเบ้งที่ค่าย ซึ่งขงเบ้งก็ดำเนินการสอบสวนทันทีโดยเฉลยศึกซึ่งเป็นทหารของยงคีก็แกล้งบอกว่าตนเองเป็นทหารของโกเตงเพื่อเป็นการรักษาชีวิตของตนเอาไว้ฝ่ายขงเบ้งเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็แกล้งพาเชื่อไปตามที่ทหารของยงคีบอกต่อจากนั้นเมื่อขงเบ้งสอบสวนทหารเฉลยซึ่งเป็นทหารของโกเตงขงเบ้งก็พยายามทำให้ความร้าวฉานในฝ่ายกบฏทวีความรุนแรงมากขึ้นขึ้นไปอีก โดยขงเบ้งได้กล่าวกับทหารของโกเตงว่า ยงคีรู้ตัวกลัวความผิดใช้คนให้มาหาเราว่าจะขอตัดเอาศีรษะโกเตงจูโพมาให้เราหวังจะแก้โทษซึ่งทำผิดมาแต่หลังเราคิดเอ็นดูว่าโกเตงเป็นคนซื่อตรงยิ่งนัก พวกเจ้ารีบเอาความนี้ไปบอกให้โกเตงระวังตัวและปล่อยทหารของโกเตงกลับไป ทหารของโกเตงเอาความที่ขงเบ้งว่านั้นบอกให้โกเตงฟังทุกประการ เมื่อทหารของโกเตงนำความเช่นนี้ไปบอกกับผู้เป็นนายโกเตงก็ตกใจมากที่สหายซึ่งร่วมก่อกบฏด้วยกันมีเจตนาลับเช่นนี้ ดังนั้นแล้วโกเตงจึงส่งทหารไปสอดแนมที่ค่ายของยงคีซึ่งในเวลาต่อมาทหารกองสอดแนมของโกเตงก็ได้ทราบว่าทหารของยงคีที่รอดชีวิตมาได้นั้นก็บอกกับขงเบ้งว่าเป็นทหารของโกเตงดังนั้นแล้วเมื่อทหารกองสอดแนมของโกเตงนำข้อความเช่นนี้กลับมาบอกกับโกเตงโกเตงเกิดความสงสัยมากขึ้น ส่วนทางฝ่ายของยงคีเองแม้ว่าจะมีความหวาดระแวงในตัวของโกเตงเช่นเดียวกันแต่กระนั้นก็ตามสายสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังไม่ขาดสะบั้นลงตามที่ขงเบ้งต้องการ ดังนั้นแล้วขงเบ้งจึงเพิ่มความหวาดระแวงเข้าไปอีกโดยสั่งให้ทหารให้สอดแนมจับตัวทหารของโกเตงมาให้ได้เมื่อจับตัวได้แล้วมัดมาส่งเราให้แกล้งว่าเป็นทหารของยงคีทหารรับคำแล้วแยกกันไปเที่ยวสอดแนมตามสั่งครั้นพบทหารโกเตงจับมัดเข้าแล้วแล้วแกล้งพูดกันว่าไอ้นี่ทหารของยงคีทหารที่ถูกมัดก็เถียงว่าข้าพเจ้าไม่ใช่ทหารของยงคีว่าเท่าไหร่ทหารขงเบ้งก็ไม่ฟังจึงพาเอาตัวไปบอกขงเบ้งว่าข้าพเจ้าจับได้ทหารของยงคีมาแล้ว เมื่อขงเบ้งได้ยินเช่นนั้นก็ดำเนินแผนการของตัวเองทันทีขงเบ้งแกล้งทำเป็นเขียนจดหมายสั่งให้ยงคีรีบตัดศีรษะของโกเตงและจูโพมาให้กับขงเบ้งฝ่ายทหารของโกเตงเมื่อรับหนังสือฉบับนี้มาจากขงเบ้งแล้วก็รีบนำไปมอบให้กับโกเตงทันทีดังนั้นแล้วเมื่อโกเตงได้อ่านจดหมายฉบับนี้พร้อมกับที่ได้ทราบถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นสายสัมพันธ์ระหว่างโกเตงกับยงคีก็ขาดสะบั้นลงในทันที เมื่อความโกรธเข้าครอบงำสติปัญญาของโกเตงแล้วเขาก็ดำเนินการสังหารยงคีต่อจากนั้นก็นำศีรษะของยงคีไปเป็นบรรณาการให้กับขงเบ้งฝ่ายขงเบ้งเมื่อเห็นว่าผู้ก่อการกบฏต่อพระเจ้าเล่าเซียนต้องกลายเป็นผีหัวขาดเป็นหนึ่งรายแล้วขงเบ้งก็ดำเนินแผนการขั้นต่อไปซึ่งก็คือการกำจัดจูโพนั่นเองโดยขงเบ้งแซงทำเป็นโกรธสั่งให้บูซูนำตัวโกเตงไปตัดศีรษะเสียโกเตงตกใจถามว่าข้าพเจ้านำศีรษะยงคีมาขอสวามิภักดิ์ต่อท่านโดยแท้ไฉนท่านจึงตัดศีรษะข้า ขงเบ้งทำเป็นแซงตบโต๊ะและหยิบจดหมายที่ทำปลอมไว้ฉบับหนึ่งมาให้โกเตงดูเป็นจดหมายของจูโพที่มาถึงขงเบ้งความว่าอันโกเตงนั้นแกล้งตัดศีรษะยงคีมาลวงท่านพอท่านไว้วางใจแล้วโกเตงจะตัดศีรษะท่านเสีย โกเตงตกใจเอามือตบอกและบอกว่าไอ้จูโพมันไม่ชอบข้าพเจ้าจึงแกล้งมีจดหมายนี้มาหวังจะให้ท่านฆ่าข้าพเจ้าเสีย ขงเบ้งจึงว่าซึ่งท่านพูดเช่นนี้จะให้ข้าพเจ้าเชื่อได้อย่างไร จากนั้นโกเตงจึงอาสาไปตัดศีรษะจูโพมาให้ขงเบ้งเพื่อแก้ข้อสงสัยขงเบ้งยอมให้ไปโกเตงตรงริ้วเข้าไปหาจูโพที่ในค่าย จูโพไม่ทันระวังตัวโกเตงก็ตัดศีรษะจูโพหิ้วมาให้ขงเบ้งขงเบ้งดีใจตั้งให้โกเตงเป็นเจ้าเมืองเอ็กจิ๋วงากฟันเป็นประหลัดแล้วสั่งเตรียมการยาตาทัพเข้าสู่อาณาจักรม่านเพื่อปราบเบ้งเฮกจะเห็นได้ว่าโกเตงนั้นเป็นคนที่หูเบาและขาดการพิจารณาในสถานการณ์การรบที่เกิดขึ้น และขาดความสามัคคีในหมู่ของกองทัพ จึงได้รับความพ่ายแพ้โดยคำยุยงของขงเบ้ง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ